อย่างที่ผมสังเกตครับใบด้านล่างเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็แห้งนะครับแต่ด้านบนเนี่ย เขาก็จะมีการเจริญเติบโตดีนะครับอย่างในภาพเขาก็จะแตกยอดใหม่ออกมาเล็กๆด้านล่างครับก็เป็นแปลงสับปะรดครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตผมจะมาเอาลงให้อีกทีนึงนะครับอย่างเมื่อวานเนี่ยฝนตกตรงนี้น้ำก็ขังแต่ก็ไม่เป็นไรครับหลังจากที่น้ำขังมันก็แห้งแล้วตอนนี้ ก็จะเป็นมีกล้วยหอมทองด้านนู้นตะไคร้สับปะรดแล้วก็มะละกอครับ การเจริญเติบโตของพืชหลายๆชนิดก็อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับการให้ปุ๋ยเราก็สามารถให้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยูเรียน้ำหรือว่าจานด่วนหรือว่าถ้าเพื่อนๆมีปุ๋ยหมักอะไรก็สามารถให้ได้นะครับมีพวกปุ๋ยน้ำแล้วก็สามารถให้ได้ทุกๆ7วันหรือว่าถ้ามีปุ๋ยคอกเราก็ให้ทุกๆ15วันหรือทุกๆ1เดือนก็ได้ครับเพื่อที่จะให้พืชเจริญเติบโตถ้าเกิดว่าเขาได้เฉพาะน้ำก็เหมือนคนนะครับกินน้ำก็ไม่ตายครับแต่ว่าไม่โตเหมือนกันครับพืชเขาได้เฉพาะน้ำเราก็ต้องให้อาหารเขาเพื่อให้เขาเจริญเติบโตด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับสำหรับการมาอัปเดตกล้วยหอมทองตะไคร้มะละกอและสับปะรดครับอวยพรให้ทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรและอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับเจอกันคลิปใหม่เดี๋ยวจะมาอัปเดตความคืบหน้านะครับสวัสดีครับ